สบายดีเนาะน้องเองกัมิซวอาลอนอินโนเซนต์วันนี้น้องยืมยืมมันกีตาร์น้อยมูมาน้นองสิมบริลเองอนะันผู้บา่าว์โคเวโซเป็นเพลงที่น้องเขียนขึ้นมาเองแล้วให้สุมิดไหนมิดนะ <c oughs> นกจะูจะจับคีย์ก่อนโอเค come 아 u n g g